สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Primal Attack Star Strike Sinoceratops นะครับ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งจะกลับมาจาก Toy Hunting ที่เมกะบางนานะฮะ โอเค ไปเริ่มรีวิวที่ตัวกล่องนะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนของสไปโนซอรัสกับทีเล็กที่ผมเคยรีวิวไปนะ นี่เขียน Jurassic World Camp Cretaceous สาย Netflix นี่นะ ดูด้านหลัง เขาก็จะแถม อะไร ไอเนี่ย แผนที่ นี่ผมก็มีนะ ก็จะมีไคโลโอโฟซอรัสกับบอริออนิกกริมนะ นี่ ก็จะบอกเกี่ยวกับลูกเล่น โอเค ไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ เขาก็จะมีนี่มาให้ด้วยนะ เป็นแผนที่แล้วก็สติกเกอร์ นี่ โทโร่ เซโก ทีเล็ก บูบัมปี้ ข้างในเป็นอย่างนี้ โอเค ไปเริ่มที่ไซโนเซราทอปกันเลยนะและนี่ก็คือไซโนเซราทอป หรือซิโนเซราทอปก็ได้นะ โอเค มาดูที่สี สีตัวจะเป็นสีเขียว หาง ลายตรงหลัง เป็นสีครีมนะ แล้วก็มีตรงหน้า ก็มีสีส้มๆด้วยนะ สีตัวนี้เหมือนใน Fallen Kingdom เลยนะ เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ ปากก็สีน้ำตาล โอเค จริงมันจะมีอีกสีหนึ่งนะ แต่อันนั้นมันจะเป็นอยู่ใน Camp Cretaceous นะ เดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ดู อันนั้นมันจะสีเป็นออกฟ้าๆ แต่ผมรู้สึกชอบสีนี้มากกว่านะ นี่นะ รายละเอียดก็นี่ โอ้โห มันตะปุ่มตะป่ำ อันนี้เท้าก็จะมีรายละเอียดด้วยนะ ก็จะมีโลโก้ Jurassic World แล้วก็ที่สแกน เอาไปสแกนกันได้นะ โฟกัสนะ โอเค หางก็จะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นหาง ตาจะเป็นสีเหลืองนะ นี่เขาสีน้ำตาล แต่เขาไม่ได้สกรีนเล็บแล้วก็ตรงนี้นะ ข้อเสีย Mattel มันเขาจะไม่ค่อยสกรีนสักเท่าไหร่ แต่บางตัวที่ผมเห็นสกรีนแล้วก็ทีเล็กของ Dino Escape มันสกรีนนิ้วมา โอเค เราไปเริ่มที่ลูกเล่นกันเลยนะครับ โอเค ลูกเล่นนะฮะ ดูที่หาง มันเป็นฟีเจอร์ Punch Attack ก็คือหมุน ตัวนี้จะเหมือนเอสมอนโตนะ แต่มาดูที่เสียงกัน เสียงเดิม ผมรออีกเสียงหนึ่งนะ เสียงเดิมหมดแล้ว โอเค มี 4 ถึง 5 นะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ย มันจะหมุนหาง ขึ้นลง แต่ตัวนี้หันไม่ได้นะ หมุนทีเล็กก็ได้ แบบ เนี่ย ถ้าเราเอาหาง เดี๋ยวต้องเอาหางขึ้นนะ หางขึ้นแล้วก็เอาลง เนี่ย มันจะเหมือนขวิด เนี่ย มันจะเหมือนขวิดนะ เท้าก็ขยับได้ แต่มันรู้สึกหลวมๆนะ ตอนที่ซื้อมา เพิ่งแกะตะกี้มันหลวมนะ ขา กางได้ ขยับได้ แต่มันจะแน่น นี่นะ แต่ตัวนี้ปากเปิดไม่ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับลูกเล่น เราไปเปรียบเทียบกับไทรเซราทอปส์กันเลยนะครับ โอเค นี่คือขนาดของมันนะ ไทรเซราทอปส์แต่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ เนี่ย โห แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนมันใหญ่กว่ากันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ นี่ โอเค ไปเปรียบเทียบกับแคร์เลยนะ และนี่ก็คือแคร์กับเอตี้นะฮะ ของคินเนอร์ แล้วก็แมทเทล ขนาดก็ประมาณนี้นะ แมทเทลเล่นได้แน่นอน แต่เคนเนอร์เนี่ย เล่นไม่น่าได้อยู่ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย